ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ก็ต้อนรับความสดชื่นกันไปเลยครับ เต็มอิ่มเต็มคำกันไปอีกแล้วนะครับ ยินดีกับสมาชิก FC นะครับที่อยู่ในหมู่บ้านด้วยละกันนะครับ โอ้โหดูผลงานกันหน่อยละกันนะครับ 3 วันติดติดไปแล้ว 3 วันนะครับอัลบั้ม 3 ของเราเนี่ยก็เข้ากันไปเต็มๆนะครับถึง 5 ชุดด้วยละกันนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาตัวเน้นที่วางไว้ให้นะครับอย่างบราซิลโรมาเนียนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ยินดีกับสมาชิกครับ FC ที่อยู่ในหมู่บ้านด้วยละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากสดชื่นอยากเต็มเครื่องอยากเข้าหมู่บ้านผมเองเนี่ยก็มาเจอกันได้เลยครับที่ใต้คอมเมนต์นะครับจะมีทางเข้าไว้อยู่ วันนี้นะครับคัดสรรมาให้นะครับบอลนอกกระแส 3 คู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักด้วยกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมด้วยกันนะครับฝากกดติดตาม กดหัวใจกดไลค์นะครับในคลิปเพิ่มรายการผลและก็คอมเมนต์เนี่ยมาพูดคุยกันได้เลยครับใครอยากเราวิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมเองเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับนะคู่แรกวันนี้เราไปที่บอลนอกกระแสตัวแรกเลยครับบราซิลซีรีเอนะครับนะฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับก็ดันแอตเลติโก้ มิไนโร่นะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องผลงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่นะครับมีผลงานที่ดีทั้งคู่เลยโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยในการผลิตกรในบ้านเนี่ยถือว่าสูงเหลือเกินนะครับวันนี้มาเจอแอตเลติโก้ มิไนโร่เองเนี่ยที่ผลงานในช่วงหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับคู่นี้เจอกันมาเองเนี่ยบนๆนะครับมีประตูแทบตลอดเลย และในช่วงเวลาครึ่งแรกที่มีการปรับขึ้นเข้ามาเองเนี่ยสูงแรกคู่นี้น่าไปเหลือเกินครับผมมองว่าสูงแรกครึ่งนี้ครึ่งช่วงตัวครบหนึ่งไม่น่าพลาดครับ1ลูกมีส่วนคู่ที่2นะครับเป็นชาเปโคเซ่นะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยก็ดันซานโตสนะครับคู่นี้เองเนี่ยเจอกันทีไรนะครับเป็นซานโตสเนี่ยที่เก็บชัยได้ตลอดเลยครับแต่กระแสของซานโตสในการเปิดมาวันนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายๆสำนักเองเนี่ยมันจูงใจเหลือเกินนะครับที่อยากให้เราเนี่ยไปซานโตสนะครับต้องบอกว่าชาเปโคเซ่เองเนี่ยช่วงหลังนะครับก็มีผลงานเนี่ยที่ค่อนข้างที่ดีนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านครับยังไม่แพ้ใครมาเลยประมาณ 2 เดือนเต็มๆเลยครับซานโตสเองเนี่ยเวลารับบทเป็นเกมเยือนนะครับเปิดมาแบบนี้เองเนี่ยเก็บชัยได้ตลอดก็จริงครับแต่เรทและก็ HDK ในการเปิดขึ้นมาวันนี้เองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยอยากไปซานโตสมากเกินไปนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้วัดใจครับเจ้าบ้านอย่างชาเปโคเซ่ครับไม่เจ้าก็เจียววันนี้ครับให้ลองชาเปโคเซ่ครับครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งได้เลยครับและคู่ที่3นะครับใครเป็นสายต่ำไม่ควรพลาดบอลชิลีพรีเมียร์ลีกนะครับเจ้าบ้านอย่างยูเนียนนะครับนะลาคาเรรานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยคู่นั้นโคโลโคโลคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยโคโลโคโลทำได้ดีกว่ามาตลอดแต่เวลาโคโลโคโลนะครับรับบทเป็นเกมเยือนเนี่ย แม่งกินยูเนียนเนี่ยลาคาเรราเนี่ยค่อนข้างที่ยากเหลือเกินครับเจอกันทีไรเนี่ย โคโลโคโลทำได้ดีกว่ามาตลอดเลยแต่ถ้าเล่นเกมเยือนเนี่ยแม่งอึดอัดนะครับคู่นี้ผมมองดูแล้วนะครับกระแสและวอเตอร์ที่มีการเปิดขึ้นมาและมีการปรับไปลงและเอียงสกอร์ต่ำอย่างเห็นได้ชัดเจนเนี่ยคู่นี้ต่ำเต็มปอดครับไม่เกิน3อย่างแน่นอนครับเน้นๆหนักๆต่ำนะครับโคโรโคโรได้เลยครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับบอลนอกกระแส 3 คู่เน้นๆหนักๆครับส่วนใครนะครับ อยากได้ตัวแถม 1 ตัวเนาะนะครับผมจัดให้นะครับเป็นบอลที่มั่นใจมากๆรอบหัวค่ำนะครับใครอยากได้คอมเมนต์กันมาหน่อยละกันนะครับอ่ะ3คู่วันนี้ก็ให้มองตัวแรกครับบนเต็มเวลานะครับบนครึ่งแรกฟอร์ตาเลซ่านะครับเจอแอตเลติโก้นะครับมิไนโรได้เลยและคู่ที่ 2 เองเนี่ยให้ลองครับชาเปโคเอเซ่ครับและคู่ที่ 3 ให้ต่ำยูเนียนลาคาเรรานะครับเจออย่างนั้นโคโรโคโรได้เลยครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ตามกันมาได้เลยครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับ3วันติดติดไปแล้วครับตัวเน้นตัวเทหน้าตักอัลบั้ม3จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับใครที่อยู่ในบ้านก็ต้องบอกเลยว่าหวานฉ่ำๆกันไปเลยครับนะส่วนวันนี้เองเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับ5 โมงตรงนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ